อ้ายนี่อีก ว้าว นี่ โอ้โห หมูใหญ่อะหมูใหญ่ อุ้มน้ำครับผมก็เลย ต้องให้มัน ปล่อยน้ำบ้างนะครับผมมันอมน้ำเยอะนะให้มันนี่ครับผม
โอ้แม่ไม่ทอดเหรอ
ถอนเห็ดกันข้างทางเลยครับ
เนี่ยแม่ไม่เห็น
คุณออฟนะฮะมีน้องออฟด้วยนะ
มันเอามาถ่ายไว้
เอาออฟโชว์เห็ดหน่อยดิ
เออเอาช่วยเห็นหน่อยเลย
อืม
มีแต่ดอกตรงๆ
นี่ตึมๆนี้
อืม อืม
บ่
คุณดิ
อันนี้ดับ ไอ้ยี่คุณมันคือเพลงนี่ปุ้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่ผมเต้คนป่าอีกแล้วนะครับผม วันนี้นี่ได้เข้าป่ามาหาเห็ดอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในป่าแล้ว นะวันนี้ก็มากับ คุณพัชราเนี่ย เขาได้เห็ดถุงหนึ่งเลยนะทุกคน ซึ่งตัวนี้เขาอยู่นู่น นะ ส่วนผมนี่ยังไม่ได้สักดอกเลยนะครับผม ทุกคน แต่ตอนนี้ก็เริ่มเจอแล้วนะ นี่ ไม่เป็นไรเขาเจอเราก็เจอ <laughs> เจอแล้วหนึ่งดอก นี่ครับนี่ เฮ้ยนู่นเฮ้ยนู่น อุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยโอ้โหน้ำ ตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะ อ่ะฮะทำไมมันมัว อืม อืม อุ้ย นี่ นี่นี่นี่ อีกดอก เฮ้ย มันขึ้นน่ารักจังเลยอ่ะ อืม เก็บตรงนี้ก่อน ทำไมเธอขึ้นน่ารักจังเลย ขึ้นไปเป็นไง โอ้โหหัวหลุดเลยเฉย ขึ้นน่ารักแท้ ขึ้นห้างห่าง อืม อืม นี่ อืม อ๋อ โอ้ โอ้ อืม นั่นล่ะ อะไร มีกี่เม็ดอ่ะ ใช้มีดแล้วล่ะ ดินแข็งละ นี่ โอเค เจออีกแล้ว โอ้โหมันขึ้นน้อยแท้นะปีนี้ ขึ้นน้อยจังเลย เฮ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวหาต่อเลย มันชี้ขึ้นไปนั่นเราจะตามเทิกนี้ขึ้นไป ครับทุกคนตอนนี้ผมเจอเห็ดดอกหนึ่งนะ ซึ่งเป็น เห็ดโคนหรือเปล่าอยู่นู่นอยู่นู่น นะครับผมนู่นเห็นไหม ตอนนี้เข้าไปไม่ได้ต้องฟัน นี่ออกก่อน โอ้โห โอ้ โหน้ำ น้ำเกี้ยวมือทุกคน แสบมาก โอ้โห ว้าว อุ้ยไม่ได้มีดอกเดียว yes yes ว้าว ทุกคน มันมันอีกแล้ว ว้าว อุ้ย เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู แสบมือวันน้ำเกี่ยวเป็นแผลเลย โอ้ย ดูนี่ดูนี่ ดูนี่สักก่อน ดู ดูกันนี่สักก่อนดู เฮ้ย ดูครับ นี่ นี่นี่ อ้ายนี่อีกว้าว นี่ โอ้โห หมูใหญ่อะหมูใหญ่หมูใหญ่นู่นอีก นู่นอีกนู่น นู่น นู่นอีก โอ้ขาวพรุนเลย คุณนู่นอีก นู่น yes มันต้องอย่างนี้สิครับผม มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้มันมันอีกแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้โห ต้องวางกระเป๋าแล้วทีเนี้ย ถอนกันให้มันมือไปเลย โอ้โห เฮ้ย แต่ตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะดู รอบๆมันหน่อยว่ามีหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะค่อยกลับมาถอดกัน ทุกคนครับเห็ดตอนนี้มัน ทำไม่เอาไปนะ คืนพรุ่งนี้เช้าเสียนะมันโดนน้ำคือตอนนี้มันนิ่มมากเลย ยุงเยอะมากเลยวะ โอ้ โอ้ ผมทุกคนต้องมุดลงไปถอนข้างล่างเลยนะ อันนี้จะยากนิดนึง ครับผมทุกคนตอนนี้ก็เก็บ เห็ดแล้วนะ ถอนเสร็จละ เห็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สวย นะ คือมันเขาเรียกว่าอุ้มน้ำเห็ดมันอุ้มน้ำครับผม ก็เลย ต้องให้มัน ปล่อยน้ำบ้างนะครับผมมันอมน้ำเยอะนะให้มันคายมั่ง นี่ครับผมนี่ ก็ เห็ดเนี่ย ต้มน้ำปลายังได้อยู่ครับ ว้ายเห็ด ต้องค่อยๆเก็บครับเป็นเห็ดดอกเล็กดูถ้าเป็นเห็ดดอกใหญ่นะผมบอกเลย มีสิทธิ์อะ สี่โล สามสี่โลได้นะ นี่เห็ดดอกเขาเรียกดอกเล็กนะครับผม เล็ก เล็กก็เล็กเล็กไม่มากออกกลางๆนะครับ เห็ดนี้มันมีสามไซส์นะทั้งหมดอะ มีเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะครับผม มีหลายคนถามว่าถือเห็ดแบบนี้เละไหม มันก็ไม่ต่างจากถือตะกร้านะผมเคยลองแล้ว ผมว่าถือถุงแบบนี้ง่ายกว่านะครับผม ตะกร้าเนี่ยมัน ต้องมุดต้องไต่นะครับผมมันเดินค่อนข้างลำบาก อ่านี่ สวยๆเลย มันทั้งมีทั้งอมน้ำไม่อมน้ำนะครับผม บางดอกก็ เพิ่ง จะไอ้นั่นเอง เพิ่งบาน ถ้าฝนไม่ตกนะวันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากเห็ดเนี่ย เห็ดนี้มันโดนฝนช่วง ประมาณ เช้าๆนะครับผมนี่ โหเยอะเยอะ เสียดายของมากนะครับ ยังมีอีกหลายดอกนะที่ไม่ได้เก็บดู ได้ได้เริ่มได้ถุงหนึ่งละ เก็บต่อฝั่งนู้น โอ้โห ลื่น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  โอ้ยกองสวยๆดูครับทุกคน สวยมากนะ นี่ก็เป็นอีกกองหนึ่ง ที่อมน้ำเหมือนกัน มันๆครับวันนี้ ดูครับผม หมู่นี้น่าจะได้โลหนึ่งนะดูแล้ว เก็บจะเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปหาต่อนะ หาต่อบริเวณรอบๆมันเพื่อมีหมู่มันอีกนะที่หลงหลงลืมลืมไม่กลับกลุ่มนะครับผม ไปหาต่อครับ ตอนนี้ก็ เห็นหมู่มันอีกแล้วนะ นู่น เห็นหมู่อีกแล้ว หมู่ห้าว โอ้ โอ้ โห นี่โอ้ หมูแตกมาแล้วเนี่ย นี่ครับ หมูมัน เก็บทำน้ำปลาให้หมด นู่นอีกครับผม มันจะเจออีก นู่น โอ้ หมูเจ้า หมูเจ้ายิ่งน้อยนัก โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวจะหาต่อ เรื่อยๆดูดิมีอีกไหม เจออีกแล้วครับผม เจอดอกเดียวด้วย ดอกเดียว เออ อ๋อ มีอีกมีอีก เอาล่วงเลย นี่ นี่อีกดอกนี่ พวกนี้เป็นหมู่กระจาย เพราะว่ามีหมู่ใหญ่ เฮ้ยนี่อีก หมู่กระจายนะคุณ นี่อีกดอก โอ้โห ดอกงามๆ มีอีกไหม โอเค มีสี่ดอก วู้ วู้ รอก่อนแป๊บเดียว รอด้วย เจอ ก่อน นี่น้องผมจะกลับแล้วนะ โอ้ย กำลังเจอเห็ดมันๆเลยนะผมบอกเลย คือตอนนี้ผม อาศัยรถน้องมานะ ก็เลย ต้องกลับกับน้อง อุ้ยแสบคอมากเลยกระเป๋าสะพายทุกคน กัดคอ โอเคเดี๋ยวหาต่อครับ ความบันเทิงยังไม่จบครับทุกคนเจออีกแล้ว นี่ โห นี่ครับสวยๆนี่อีก โอ้โห อันนี้ มีอีกไหม นี่ครับแอบอยู่นี่ แอบก็ต้องเจอ แอบก็ไม่รอด โอเค ตอนนี้นะครับผม เจออีกแล้วครับทุกคน เจออีกแล้ว ไม่รู้ว่าหมูใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ย เจอหมูใหม่นะทุกคนนะ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ทุกคน โอ้ยสวยหมูนี้สวย สวย หมูนี้สวยครับ นี่ สวยๆเลย อืม ยังไม่หมดนะ ยังมีอีก นี่ แล้วก็ ข้างล่างข้างล่าง โอ้ย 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 น้ำเกี่ยว โอ้ยหมูนี้สวย อืม อืม เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว คน โอ้ยนี่ นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่อีกหมู่หนึ่ง นะ นี่อีกหมู่หนึ่ง นี่ งามๆเลย ข้างล่างมีไหม ข้างล่างไม่มี โอเค ไม่เป็นไรครับผมไม่มี โอ้เดี๋ยวก็ได้อยู่หมู่หนึ่งใหญ่อยู่ โอ้ขอบขอบป่าอย่างงู้นอ่ะ น่าไปดูมากเลยทุกคน แต่ว่ามันมุดไม่ได้ หนามล้วนๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปเก็บเห็ดข้างบนก่อน โอ้ มันไม่น่าตกเลย เสียหมด ทุกคนครับ ถอนเสร็จแล้วนะหมู่ที่สอง นะ เดินหาต่อครับผม ตอนนี้เพิ่งบ่ายสามเอง ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะ นะครับผม มาครับ เก็บให้หมดครับผม หมู่นี้ค่อนข้างที่จะ มี พอสมควรนะแล้วก็เป็นหมู่ที่สวยด้วยดูดิ โอ้ ถอนบางดังต๊บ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 แต่วันนั้นดังต๊บต๊บแหละ โอ้ นี่ ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ อยู่ข้างในนู้นอีกนะ โอ้โห มุด มุดให้แหลกลาน เพื่อเธอ ฉันทำได้ นี่อีกโอ้โห อืม อืมดู เฮ้ย โอเค เราจะออกทางไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ครับ ได้อีกหมู่หนึ่ง ไปใส่ถุง มันมันอีกแล้ว ความบันเทิงยังไม่จบนะทุกคน ยังมีเวลา อืม โอเค ผมไปเลย อ่าเดินไปเดินมาก็มาเจออีกดอกหนึ่งทุกคน ดอกค่อนข้างสวยมากโอ้ย นี่ เจออยู่ดอกเดียวนะฮะ ก็ พอดีลูกพี่ลูกน้องผมที่มาด้วยกัน เรียกกลับบ้านแล้วนะฟ้าฟ้าร้องฟ้าครึ้มตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วนะ เขาก็เลยจะกลับบ้านนะครับ ก็อย่างไรก็มาไม่เสียเที่ยวนะครับทุกคน ถุงหนึ่ง ถุงอย่างใหญ่ นะครับ ไปเดี๋ยวลงไปที่ถนนกันดีกว่า นี่ครับผม
โอ้แม่ไม่ถอดเหรอ
ถอนเห็ดกันข้างทางเลยครับ
เนี่ยแม่ไม่เห็น
คุณออฟนะฮะมีน้องออฟด้วยนะ
เอามาถ่ายไว้
เอาออฟโชว์เห็ดหน่อยดิ
เออออฟช่วยเห็ดหน่อยเลย
อืม
มีเต็ดดอกตรง
นี่ตึมๆนี้
อืม อืม
เต็มเลย
อ๋อพอตามมือดาวาเมื่อคืนเนี่ย กำลัง
ทลาอะไรของมึง โอ้โห ต้มยำเลยนะ
เนี่ย
บอกแค่นี้แหละ
นั่นน่ะจ้าเออบานนี่มาตุโล
คิดว่าคือเลยแล้วก็แรงเก่าคือเริ่มอยู่ในท่อคือแบบตะบะคุณ
เรายังอนุบาลอยู่นะจ๊ะ
เรายังอนุบาลอยู่เลยตุโลแลกกันกินปะ
ของผมผมไม่ได้ขาย
พี่ก็ไม่ได้ขายพี่ไว้กิน อุ้ย
แต่ข้างบนนั่นนะ
รั่วถุงรั่วบ้าป่ะ
อืม
แต่นั่นคือเรียมือ เออจะคือไปได้เออที่จะได้ละ
โอ้ยยังมีอยู่ในใต้ดินเลย
หยิบดามีป้าเยอะ
ในใต้ดินไม่ต้องขุดหรอก อ่ะขุดกันไป
อะไร
ยคือกี่ว่าเชน่ะลิเตน่ะ
เอ้ยเฮียยะ
โอ้โหมัน
เดฮิน่ะบ่ดอ
น่าจะไม่มีใครมาเจอนะจะได้พรุ่งนี้จะได้บันเยอะๆนะ
เบ่งเบ่งละสะโอ้ยนี่จะถือลิ
จะลำต้มยำอย่าลืมนะมึงถ้วยหนึ่ง
เย่ต้มเยอะเอาไว้จะต้มน้ำปลาละ
โอ้ย
อู้ขอพระเต้
ทุกคนครับ ได้แต่ตุ่มๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ออฟเจออีกเปล่า
ไม่เจอ
ไปแล้วนะ
ไปเลย
หากันไปเลย นี่
ไม่ต้องมาหาแล้ว
มาป้าดินจ้ะ
พอแล้ว
ได้อยู่หน้า สามสี่โลอ่ะเฉพาะตุ่มๆอ่ะ
นี่ไงนี่
นะ
อีแล้วนะ อ๋อเอามีดมาแล้ว
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้แม่ เออ นี่ คุยใต้ดินแบบนี้เลยนี่
กูว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นอีกไหม
พี่เทแต่ว่าว่า
พรุ่งนี้ถ้าเรา
ไอออฟเทไปอี
ถ้าเราคุยไม่หมดอ่ะ
โชว์ออฟ
เดี๋ยวอู้แต่แพทนี่รอหมอเออหมอมือหมอ
เออพี่เอามาคุยแล้วให้พี่เต้ ดิเต้นะโอ้ตะกร้าละ
ไม่ไม่
ออฟขุดดิ
อ๋อคุยดีๆ
เดี๋ยวพี่จะกลับแล้วพี่จะดูออฟขุดเห็นหน่อย พี่จะกลับไปหาที่อื่นแล้ว ดูดิ ตุ่มๆอยู่ใต้ดินเลยนะ โอเค ไปแล้วนะ
ไปเลย
ไปหาที่อื่นก่อน
ไม่เป็น